เอาช่วยได้หนูข้าวกับแม่เสาะแค่ไอ้มดมันนก
นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ สดๆเลย ชิมก่อนพ่อนะครับเก็บ กินก่อนพ่อชิมใกล้ๆ อืม หวานมาก นี่กินได้ครับตรงนี้ คุ้มเอาเพิ่ม ตรงนี้ หนึ่งที่นะครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งที่ จัดไปสองดอก นะครับเดี๋ยวไปคั้นต่อ อันนี้ก็เต็ม หยุดแล้วหยุดแล้ว สดๆครับเดี๋ยวเราไปดูตอนคั้นอีกทีครับเพื่อนๆถ่ายเพื่อได้รับชมนะครับ เอาผึ้ง